หลังจากฐานจรวดขนาด 122 มิลลิเมตรของกองพันทหารเวียดนามเหนือโดนทำลายลงแล้ว การระดมยิงก็เบาบางลงเป็นลำดับ ฐานจรวดแห่งใหม่ถูกลำเลียงมาตั้งอยู่บนเนินซีบล่า ต่อจากนั้นการยิงรบกวนของข้าศึกก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง แต่การยิงของข้าศึกครั้งนี้สเปะสปะ ปราศจากจุดหมายที่แน่นอน ทั้งนี้เนื่องจากตรวจการหน้าของข้าศึกไม่สามารถที่จะปรับทิศทางของจรวดได้นั่นเอง ตำบลกระสุนตกข้ามสนามบินพุ่งเข้าหาเนินเขาหลังบก.อันเป็นที่ตั้งปืนใหญ่เสียเป็นส่วนมาก นอกจากนั้นก็จับพลัดจับผลูหล่นโครมครามลงหน้าโรงพยาบาล เล่นเอาคนไข้ลืมความเจ็บป่วยเผ่นจากเตียงเข้าไปหลบสะเก็ดระเบิดกันให้วุ่นวายโกลาหลกันทั้งโรงพยาบาล สมบัติถูกส่งไปเรียนแฟกที่อุดร ส่วนผมถูกส่งบินร่วมกับเครื่องบินตรวจการไม่เว้นแต่ละวัน สไปร์เพื่อนคู่หูที่เคยขับไอ้ปากหมาไล่โฉบทหารเวียดนามเหนือที่สนามบินซำทองเมื่อก่อนเนินสกายไลน์ทูจะพังพินาศ ครบกำหนดกลับสหรัฐในวันที่ผมถูกส่งไปเวียงจันทน์นั่นเอง แบทเทิลชิปนักบินหนุ่มฝีมือดีถูกส่งเข้ามาทำหน้าที่แทน แบทเทิลชิปเป็นนักบินรับจ้างคนไทยที่อายุน้อยที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาในสมรภูมิลาว ต้อยคือ nickname ที่ผมจำได้อย่างขึ้นใจ และดูเหมือนว่าตัวของแบทเทิลชิปเองก็พอใจที่จะให้ผมเรียกขานเขาเช่นนั้น ต้อยเป็นเด็กกรุงเทพโดยกำเนิด บ้านของต้อยเป็นบ้านแบบโบราณตั้งอยู่ข้างสนามม้านางเหลิง มองอย่างผาดๆใบหน้าที่มีรอยแผลเป็นด้านซ้ายของต้อยมีความหล่อเหลาไม่ผิดกับสายันจันทร์วิบูลย์ดาราหนังไทยเลยทีเดียว มันจะผิดกันก็อีตรงที่ต้อยของเราผิวดำสนิทเหมือนกับนิโกรลูกผสมเท่านั้น ผมกับแบทเทิลชิปหลอกเอาเบี้ยเลี้ยงฝรั่งกัน ชั่วโมงบินถูกบินถ่วงเวลาไม่เว้นแต่ละวัน อย่างว่านั่นแหละครับ ดอลลาร์ที่หลอกไอ้กันมาได้ละลายไปกับอีตัวที่เวียงจันทน์และหลวงพระบางจนหมดสิ้น เงินทองไปเที่ยวประเดี๋ยวก็มา นักเลงการพนันเขาพูดอย่างนั้น แต่ของผมมันเป็นการพนันที่ต้องเดิมพันกันด้วยชีวิต ผมเคยเตือนสติของแบทเทิลชิพบ่อยครั้งที่เห็นเขาบ้าระห่ำจนเกือบจะละยอดไม้ ไอ้ลักษณะการบินแบบนี้ไอ้ปากหมาถูกสอยลงไม่รู้ว่ากี่เครื่องต่อกี่เครื่องจนแล้วจนรอดผมกับแบทเทิลชิพก็รอดปากเหยี่ยวปากกามาได้อย่างฟลุกที่สุดสี่เท้ายังหลูพลาดไอ้ปากหมาก็ยังหลูพลั้งวันหนึ่งผมบอกกับแบทเทิลชิพก็ช่วยให้คำขวัญเตือนสติอันนี้สมน้ำสมเนื้อขึ้นมา รถถังของข้าศึกที่หลงเหลืออยู่อีกไม่ต่ำกว่า4 คันถูกพวกทหารเวียดนามเหนือซุกซ่อนเอาไว้ที่ไหน ถ้ำใหญ่กึ่งกลางสนามบินซำทองคือเป้าหมายที่กองบัญชาการล่องแจ้งตรวจการอยู่ไม่เว้นแต่ละวัน กองพันทหารรับจ้างเพิ่งจะยึดเนินสกายไลน์ทั้งหมดได้จากกองพันทหารเวียดนามเหนือได้ไม่กี่เดือนมานี้เอง ห่างออกจากเนินสกายไลน์ลงไปในหุบเขาเบื้องล่างไม่ว่าจะเป็นบ้านน้ำชาหมู่บ้านเถิดเทิงหมู่บ้าน50หลังตีนเขาเนินทันเดอร์หรือแม้กระทั่งถนนที่ใช้เป็นเส้นทางเข้าหาสนามบินซำทอง เป็นพื้นที่ต้องห้ามของทหารรับจ้างทุกกองพันไม่ใช่คำสั่งของบก.สิงหะหรือบก.ล่องแจ้งหรอกครับ ตามความจริงแล้วบก.ล่องแจ้งอยากจะให้กองพันทหารรับจ้างทั้งหมดเคลื่อนย้ายเข้าบริเวณดังกล่าวจนแทบใจจะขาดมันติดขัดก็อีตรงกับระเบิดนี่สิครับทั้งของเราและของพวกมันวางซ้อนกันให้ถี่ยิบไปหมดกว่าจะกู้แต่ละครั้งก็เสี่ยงชีวิตกันเหลือประมาณบางทีก็โดนหน่วยลาดตระเวนของเวียดนามเหนือไล่ยิงขับวิ่งกันลิ้นห้อยเข้ามาในฐานบังคับการก็บ่อยครั้ง ข่าวคราวของบก.ล่องแจ้งที่จะรวบรวมกำลังเข้ากวาดล้างสนามบินซำทองเริ่มถูกปล่อยกระเซ็นกระสายออกมาทีละนิด ถึงให้ปิดข่าวอย่างไร มันก็ไม่สามารถที่จะเก็บเป็นความลับเอาไว้ได้ ไม่ใช่ใครหรอกครับก็ตัวผบ.เองนั่นแหละที่คันปากอดกระซิบกับลูกน้องไม่ได้เรื่องมันก็เลยลือกันหนาหูอยู่ในหมู่ของทหารรับจ้างทั่วไป ยิ่งบก.ล่องแจ้งมีคำสั่งห้ามทหารลาพักเข้าไปด้วยอีกก็ยิ่งไปกันใหญ่ ทหารรับจ้างเตรียมที่จะก่อความวุ่นวายขึ้นอีกแล้วเขาของความยุ่งยากกำลังจะบังเกิดขึ้นนายสุนทรผบ.สูงสุดของทหารรับจ้างเดินพล่านเหมือนกับเสือติดจันนายสุนทรไม่มีทางเลือกอีกแล้วขืนปล่อยให้ทหารลาพักแน่นอนเหลือเกินทหารรับจ้างเหล่านี้จะต้องเบี้ยวด้วยการหลบหนีเอาดื้อๆกำลังพลที่จะรวบรวมเข้ากวาดล้างทหารเวียดนามเหนือก็ขาดหายไปครึ่งต่อครึ่ง ออกคำสั่งออกไปก็มีเขาว่าจะต้องมาเกิดเหตุการณ์ที่ยุ่งยากขึ้นอย่างอีกแน่ๆ ข่าวคราวของการเพิ่มเงินโบนัสถูกปล่อยตูมออกไปด้วยชั้นเชิงที่เหนือเมฆ จากยอดที่เคยได้รับคนละ 4,800 บาทเมื่อครบภารกิจถูกข่าวลือว่าจะได้เพิ่มเป็นคนละ 8,000 บาทแถมมีการย้ำข่าวลือด้วยการสอบถามอายุราชการทหารรับจ้างตามกองพันต่างๆทางวิทยุบ่อยครั้ง แค่นี้แหละครับทหารรับจ้างทั้งหลายลืมเรื่องเข้าตีไปอย่างถนัดใจถกเถียงกันถึงเรื่องโบนัสกันไม่เว้นแต่ละวัน ก่อนถึงวันกำหนดการเข้ากวาดล้างฐานเวียดนามเหนือเพียง1 เดือน ผมกับแบทเทิลชิพถูกมอบหน้าที่ให้ตรวจการสนามบินซำทองอีกครั้ง มันเหมือนกับจะเป็นลางสังหรณ์ ตามปกติ นอกจากปืนที่พกติดตัวแล้ว อุปกรณ์ยังชีพจำพวกอาหารแคปซูลและวิทยุ ผมไม่เคยที่จะนำติดตัวไปด้วยแม้แต่ครั้งเดียว ก่อนออกบินผมบรรจงหยิบหลวงพ่อทวดขึ้นอาราธนา จิ้งจกเมืองลาวกระโดดลงเกาะศีรษะผมทันที ขนของผมลุกสู้ไปหมด พอเดินไปที่ตู้เก็บของใช้ส่วนตัวดึงแผนที่ซึ่งวางอยู่บนหลังตู้ลงมา มีดดาบปลายปืนก็หล่นเป้งลงที่ศีรษะบวมปูดเอาเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้ผมรีบค้นหาอุปกรณ์ยังชีพในป่าที่ ซีไอเอ จ่ายเอาไว้ให้ บรรจุลงในเสื้อกั๊กไนล่อนที่มีกระเป๋าเรียงเป็นพืดไปหมด แล้วสวมทับเครื่องแบบเอาไว้ ต่อจากนั้นก็หยิบวิทยุ AT2 ระบบแอร์ถูกกล่าวที่วางอยู่บนโต๊ะเขียนหนังสือขึ้นมาถือไว้ ก็พอดีแบทเทิลชิพหันมาพบเข้าก็เลยถามผมในทำนองกระเซ้าขึ้นมาทันที บิ๊กแมนจะเข้าตีซำทองหรือยังไงครับ โอ้โห ขนเสบียงอยากจะไปค้างคืนในป่าตั้ง 2-3 วัน ระยะทางแค่นี้ถ้าพวกมันยิงเครื่องของผมปีกไม่หลุด ผมสามารถบังคับเครื่อง มาล่อนลงที่สนามบินล่องแจ้งได้อย่างสบาย เชื่อฝีมือผมเถอะนะ ผมหัวเราะทั้งๆที่ใจเต้นตึกๆ ผมไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลย แทบทุกครั้งก่อนออกบินไม่ว่าจะบินกับสไปร์หรือว่ากับใครๆก็ตามอารมณ์ของผมไม่เคยตึงเครียดเหมือนกับครั้งนี้ ผมหอบอุปกรณ์การบินเดินตามหลังแบทเทิลชิพด้วยการแต่งกายที่พะรุงพะรังกว่าทุกครั้ง ลางสังหรณ์มันเริ่มต้นตั้งแต่ก่อนเริ่มบินเลยทีเดียว ขณะที่เครื่องกำลังแท็กซี่อยู่ดีๆเครื่องยนต์ก็สำลักเอาดื้อๆต้องเลี้ยวเครื่องไปให้ช่างเครื่องซ่อมอยู่ตั้งนานกว่าจะบินขึ้นปฏิบัติงานได้ตามปกติ แบทเทิลชิพเป็นนักบินที่ค่อนข้างจะเอาการเอางาน ถึงแม้บางครั้งจะบินถ่วงเวลาเพิ่มโบนัสก็มักจะมีของแถมติดไม้ติดมือไปให้บก.ล่องแจ้งตื่นเต้นอยู่เสมอ แบทเทิลชิพบินโฉบเฉี่ยวอยู่บนเนินทันเดอร์อยู่ 2-3 เที่ยวก็พูดวิทยุกับผม บิ๊กแมนเห็นบังเกอร์สร้างขึ้นมาใหม่หรือเปล่าครับ เห็นครับ รู้สึกว่าแข็งแรงมากเลยทีเดียว เพราะผมสังเกตเห็นท่อนซุงขนาดใหญ่วางเรียงรายอยู่บนหลังคาของมันเต็มไปหมด ชัดเจนเลยครับ สงสัยจะเป็นลังปืนของพวกมันที่เพิ่งจะลำเลียงขึ้นมาตั้งยิงกองพัน 603 ที่ตั้งอยู่บนเนินชาลีชาลี ประเดี๋ยวผมจะโฉบมาดูอีกครั้งแล้วค่อยบินไปชมวิวที่หน้าถ้ำซำทอง ระวังหน่อยนะครับ เครื่องบินของผมบินโฉบกลับมาดูอีกครั้ง ไม่ผิดเลยครับ บังเกอร์ที่แน่นหนาของพวกทหารเวียดนามเหนือถูกเสริมสร้างขึ้นมาอีก3แห่ง ซึ่งแต่ละแห่งก็หนาแน่นและแข็งแรงสามารถทนต่อลูกยาวของฝ่ายเราได้เป็นอย่างดี แบทเทิลชิพพาไอ้ปากหมาบินเลี้ยวไปที่หัวสนามบินซำทองพร้อมกับล่อนโฉบบินขนานไปกับปากถ้ำเพื่อให้ผมตรวจการเข้าไปในข้างใน เที่ยวแรกยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่าว่าแต่แบทเทิลชิพเลยครับที่บังเกิดความประมาทแม้กระทั่งผมเองก็เช่นกัน ยิ่งเห็นผิดสังเกตอยู่ภายในถ้ำก็ยิ่งยุให้นักบินบินโฉบกลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้มันก็ได้เรื่องจริงๆอย่างที่ผมเคยสังหรณ์มาตั้งแต่แรก เสียงปืนรัวถี่ยิบออกมาจากปากถ้ำหากกระสุนของมันจำเพาะเจาะจงทะลุเข้าบริเวณเครื่องยนต์ของไอ้ปากหมาเข้าพอดิบพอดี ไอ้ปากหมาเสียการทรงตัววูบวาบที่หัวเครื่องบินก็ปรากฏควันสีดำพุ่งออกมาเป็นสายแบทเทิลชิพพยายามบังคับเครื่องบินอย่างสุดชีวิตไอ้ปากหมาเชิดหัวขึ้นไปได้นิดหนึ่ง แบทเทิลชิพดึงคันบังคับจนสุดไอ้ปากหมาสำลักเหมือนกับเครื่องยนต์จะสะดุดพระเจ้าช่วยควันสีดำที่เป็นสายพวยพุ่งอยู่ตลอดเวลาเปลี่ยนสภาพเป็นเปลวไฟเสียแล้วอานิจาเครื่องของผมถูกยิงจนไฟไหม้ความร้อนของเปลวไฟสาดเข้ามาในห้องที่นั่งจนกระทั่งปวดแสบปวดร้อนไปหมด เตรียมตัวบิ๊กแมนผมจะพาเครื่องลงที่ปลายสนามบินโน่นพอถึงพื้นผมจะเสือกหัวเข้าไปในซากของโรงพยาบาลสนามและคุณรีบลงจากเครื่องบินโดยเร็วที่สุดผมไม่มีทางเลือกที่ดีกว่านี้อีกแล้วครับ แบทเทิลชิพพาเครื่องล่อนต่ำลงทุกทีจนกระทั่งล้อของมันแตะพื้นรันเวย์ที่เป็นหลุมเป็นบ่อไม่ทราบว่าแบทเทิลชิพพาเครื่องบินลงหลีกหลุมที่เรียงรายอยู่ได้ยังไงมารู้ตัวอีกทีก็ส่วนหัวของเครื่องบินซึ่งขณะนี้ไฟกำลังลุกโชนทิ่มพรวดเข้าไปในกองไม้ปลายรันเวย์ความแรงของมันทำให้ล้อทั้งสองข้างขาดออกจากกันทันทีเครื่องบินยุบกองลงกับพื้นดินศีรษะของผมโขกกับแผงหน้าปัดเต็มแรงความร้อนของไฟช่วยปลุกประสาทของผมให้กลับคืนมาอย่างรวดเร็วผมขวาวิทยุพร้อมกับปืนลงมาที่พื้นพร้อมๆกับแบทเทิลชิพที่กระหืดกระหอบพูดขึ้นมาฟังแทบไม่รู้เรื่อง เร็วบิ๊กแมนไอ้พวกห่าโน่นวิ่งจากซากหอบังคับการบินตรงมาที่นี่แล้วขึ้นไปบนเนินข้างหน้านี่แหละประเดี๋ยวค่อยหาทางอีกที โดยไม่ต้องคิดภูมิประเทศแถบนี้ผมก็ถนัดอยู่แล้วผมถือวิทยุวิ่งนำหน้าแบทเทิลชิพมุ่งหน้าไปตามถนนที่พวกมันสร้างเอาไว้สำหรับรถถังขึ้นไปบนเนินเดลต้าอินเดียซึ่งมองเห็นอยู่เบื้องหน้าอย่างรวดเร็วถนนที่พวกเวียดนามเหนือสร้างมาจากทุ่งไหหินราบเรียบความชันของมันเพิ่มขึ้นทุกทีความเหน็ดเหนื่อยวิ่งเข้ามาหาผมจนหอบไปหมดหลังจากวิ่งขึ้นมาได้20กว่านาทีผมก็ตัดสินใจเลี้ยวลงข้างทางที่เป็นหุบล่องน้ำโดยฉับพลัน ผมกับแบทเทิลชิพหมอบนิ่งอยู่ในรูเก่าๆที่พวกทหารเวียดนามเหนือขุดเอาไว้ ชั่วครู่ก็ได้ยินเสียงย่ำใบไม้ห่างจากรูเพียงเล็กน้อย พร้อมกับได้ยินภาษาเวียดนามที่คุ้นหูดังแว่วๆพวกมันไม่น้อยกว่า4คนถกเถียงกันลั่นไปหมดจากนั้นก็พากันถอยออกจากปากรูที่ผมซ่อนอยู่พากันเดินขึ้นจากหุบมุ่งหน้าค้นหาพวกผมตามถนนต่อไป ผมสะกิดให้แบทเทิลชิพมองดูหัวกะโหลกศีรษะสามหัวที่กองละเกะละกะอยู่ก้นรูที่ค่อนข้างจะกว้างขวาง จากซากศพที่เน่าเปื่อยอยู่กับพื้นเราพอจะทราบร่องรอยได้ว่าทหารที่เสียชีวิตดังกล่าวเป็นทหารของเวียดนามเหนือทั้งสิ้นแบทเทิลชิพทำสีหน้าชอบกลพร้อมกับทำกิริยาเหมือนจะคลานขึ้นจากปากหลุม เล่นเอาผมต้องกระซิบกระซาบห้ามเอาไว้เพราะไม่แน่ใจว่าถ้าพวกทหารเวียดนามเหนือชุดดังกล่าวเกิดเปลี่ยนใจย้อนกลับมาเราก็เสร็จเท่านั้น หลังจากทนอุดอู้อยู่เกือบ2 ชั่วโมงผมกับแบทเทิลชิพก็ค่อยๆคลานออกจากหลุม จากนั้นก็ลัดเลาะภูมิประเทศที่เป็นป่าทึบ แฝงกายขึ้นไปบนฐานปฏิบัติการร้างที่มองเห็นลิบๆอยู่บนยอดเนินมันเป็นปัญหาอยู่ว่าฐานบังคับการที่เคยเป็นที่ตั้งของฐานรับจ้างกองพันที่605มาก่อนแล้วถูกข้าศึกโจมตีจนต้องถอนตัวจะมีข้าศึกหลงเหลืออยู่บ้างหรือเปล่า อันนี้แหละครับที่เป็นปัญหาที่ผมจะต้องขบคิดเรื่องทั้งเรื่องมันจะต้องเสี่ยงกันอยู่วันยังค่ำเครื่องบินหายไปเกือบ3 ชั่วโมงทางบก.ล่องแจ้งก็ยังไม่หาวิธีแก้ไขเล่นเอาแบทเทิลชิพด่าพ่อล่อแม่อยู่ตลอดเวลาการประสบอุบัติเหตุของไอ้ปากหมาจะต้องอยู่ในสายตาของฐานรับจ้างที่ตั้งฐานอยู่บนเนินสกายไลน์อย่างแน่นอน ทำไมจึงไม่มีหน่วยช่วยเหลือออกปฏิบัติการหรือ ซีไอเอ จะทอดทิ้งเราเสียแล้ว ผมใกล้ฐานหลังขึ้นไปทุกขณะ ล่องรอยของฐานเวียดนามเหนือที่ผมกลิ่งเกรงก็ยังไม่ปรากฏให้เห็น ผมกับแบทเทิลชิพคืบคลานเข้าไปจนกระทั่งถึงบริเวณรั้วลวดหนามที่ขาดกระลุ่งกระลิ่ง บางส่วนฉีกขาดออกเป็นช่วง ซากศพของฐานรับจ้างที่เหลือแต่กระดูกกองเลี่ยราดอยู่ทั่วบริเวณ เศษผ้าห่มเสื้อแจ็คเก็ตฟิลที่อาบไปด้วยคราบโลหิตกระดำด่างถูกโยนทิ้งเกะกะอยู่ทั่วไป สภาพของฐานแบบนี้พวกเวียดนามเหนือไม่กล้าอยู่หรอกครับขนาดศพของพวกมันยังไม่เคยปล่อยทิ้งเอาไว้ให้อุจาดตาแบบนี้ ถ้ามีโอกาสพวกมันจะต้องลากศพของพวกมันไปฝังจนหมดสิ้นมีเศษกระดูกกองเลี่ยราดอยู่แบบนี้พวกมันนอนอยู่ได้ก็ผิดปกติวิสัยของฐานเวียดนามเหนือที่ผมเคยเห็น คุณแบทเทิลชิพขนาดนอกรั้วลวดหนามยังขนาดนี้ผมว่าข้างในฐานคงจะเละเทะยิ่งกว่านี้ ไอ้ที่นอนสุมกันอยู่ในคูเลตคงจะมีอยู่เป็นสิบๆถูกดินกลบนานๆเกิดยังไม่เปื่อยก็ส่งกลิ่นเน่าเฟะเท่านั้น ผมว่าเราจะเข้าไปในฐานดีกว่าครับอยู่ข้างนอกและหาทางติดต่อกับเครื่องบินผมว่ายังเข้าท่ากว่า แบทเทิลชิพเอ่ยขึ้นมาเบาๆด้วยท่าทางหวาดๆอยู่กับผีจะปลอดภัยจากทหารเวียดนามเหนือ หรือว่าถ้าคุณจะอยู่นอกฐานก็จะมีโอกาสพบกับหน่วยลาดตระเวนของมันไม่เวลาใดก็เวลาหนึ่งขอให้คุณเลือกเอากันแล้วกัน โอเคครับบิ๊กแมนเข้าไปเดี๋ยวนี้เลยนะครับ โดยไม่ต้องตัดสินใจให้เสียเวลาผมคืบคลานนำหน้าแบทเทิลชิพผ่านกระดูกกองแล้วกองเล่า บางครั้งก็ต้องหมอบนิ่งอยู่กับพื้นชั่วขณะเมื่อผิดสังเกตภูมิประเทศเบื้องหน้ากลิ่นหืนของศพปลิวฉุยเข้าจมูกผมคลานหนีบังเกอร์แห่งหนึ่งซึ่งภายในศพที่กองสุมกันอยู่กำลังเน่าเฟะหนอนตัวเบ้อเร่อไต่ให้ยั้วเยี้ยไปหมด คงจะเนื่องจากความสูงของยอดเนินและความหนาวของอากาศที่เยือกเย็นอยู่ชั่วนาตาปี สภาพของศพจึงเน่าช้ากว่าที่ควร ผมหมอบอยู่ในบังเกอร์แห่งหนึ่งซึ่งพอจะเดาได้เลยว่าเคยเป็นที่พักของพลพยาบาลกองร้อยใดกองร้อยหนึ่งมาแล้วเพราะเท่าที่เห็นสลากยานานาชนิดหล่นเลี่ยราดแม้กระทั่งบนกระสอบทรายก็มีเข็มฉีดยาของเพนสเต็ปที่ใช้แล้วปักเสียบเอาไว้ 3-4 เข็ม ท่อนกระดูกโคนขาชิ้นหนึ่งวางพาดอยู่บนช่องกระสอบทราย อย่างไรก็ดีบังเกอร์ดังกล่าวก็เป็นบังเกอร์ที่ดีที่สุดเท่าที่ผมสำรวจพบบนฐานบังคับการแห่งนั้น เกือบจะ4 โมงเย็นเข้าไปแล้ววี่แววของหน่วยช่วยเหลือก็ยังไม่ปรากฏ ผมนั่งมองดูวิทยุของแบทเทิลชิพที่ถือติดตัวมาเอ่ยถามแบทเทิลชิพขึ้นมาทันที แบทเทิลชิพแฟกของพวกเราที่ตั้งฐานอยู่บนสกายไลน์ใช้ความถี่เหมือนกับวิทยุของคุณหรือเปล่า วิทยุที่คุณถือติดมือขึ้นมาเป็นวิทยุที่ติดต่อกับเครื่องบินโดยเฉพาะความถี่ 101.7 ส่วนของแฟกส่วนมากใช้ 102.5 ถ้าผมอยู่บนไอ้ปากหมาผมก็จะสามารถเปลี่ยนความถี่ไปพบกับคุณได้ เพราะผมมีความถี่ของพวกคุณทุกคนเอาไว้ในตารางการติดต่อวิทยุที่ติดต่ออยู่บนเครื่องบิน โอกาสของเรามีอยู่ประตูเดียวก็คือรอให้เครื่องบินมาค้นหาเท่านั้น ประเดี๋ยวผมจะลองเปิดวอลลุ่มทิ้งเอาไว้ เผื่อฟลุก ผมตัดบทออกมาพร้อมกับดึงสายอากาศออกมาครึ่งหนึ่งเปิดวอลลุ่มก็ปรากฏเสียงซู่ซ่าปราศจากสัญญาณเรียกขานใดๆทั้งสิ้น ผมอยากปีนขึ้นไปบนเนินข้างหน้าโน่นเหลือเกินจะได้ตรวจการสนามบินซำทองเห็น แบทเทิลชิพพึมพำขึ้นมาพร้อมกับทอดสายตามองขึ้นไปบนยอดเนินที่ลาดลงมายังฐานที่เราทั้งสองหลบซ่อนอยู่ ผมคิดว่ายอดเนินดังกล่าวจะต้องใช้เป็นที่ตรวจการของพวกมันอย่างแน่นอนเพราะจากยอดสูงสุดสามารถมองเห็นภูมิประเทศได้รอบทิศ ยังไงยังไงปักหลักอยู่ที่นี่ก่อนดีกว่า ผมเปิดเอาอุปกรณ์ยังชีพออกมาจากกระเป๋าแคปซูลอาหารสำเร็จรูปที่ ซีไอเอ แจกให้ผมเพิ่งจะเห็นคุณค่าของมันเดี๋ยวนี้เอง ขนาดของมันเท่ากับปลายนิ้วก้อยเพียงผมกลืนลงไป ไม่ถึง10 นาทีความหิวโหยที่ประดังเข้ามาก็บรรเทาลงไปเป็นปลิดทิ้ง มีประกายเหมือนกับแสงแดดกระทบกับโลหะที่เป็นเงาสาดแวบลงมาจากยอดเนินสูงที่อยู่เหนือที่ตั้งของผมผมกระชากร่างของแบทเทิลชิพที่นั่งอยู่บนขอบกระสอบทรายลงไปก้นหลุมกล้องสนามขนาดเล็กที่อยู่ในกระเป๋าล่างสุดติดมือขึ้นมาทันควัน ผมค่อยๆส่องกล้องลอดช่องกระสอบทรายออกไปข้างบนยอดเนินทหารเวียดนามเหนือ 6-7 คนนั่งล้อมวงกินอาหารอยู่บนลานกว้าง แสงแดดคงจะกระทบมีดจนกระทั่งสาดแสงแวบลงมาข้างล่างโชคดีเหลือเกินที่พวกมันไม่เห็นผมเสียก่อน ท้องฟ้าสลัวลงทุกขณะ ในที่สุดก็มืดสนิทไปทั่วบริเวณ ราตรีที่น่าสะพรึงกลัวกำลังจะคืบคลานเข้ามาอีกแล้ว บรรยากาศรอบข้างเหมือนกับนอนอยู่ในป่าช้า ทั้งพวกศพที่กำลังเน่าเฟะ ทั้งพวกกองกระดูกที่ละเกะละกะอยู่ทั่วไปเพิ่มความสะพรึงกลัวให้กับบรรยากาศรอบข้างเป็นทวีคูณ เงาทะมึนของแมกไม้ที่ปรากฏอยู่ เหมือนกับภูตผีปีศาจที่ผุดขึ้นจากอเวจีเพื่อทวงวิญญาณผู้บาปหนาให้ลงไปเยี่ยมขุมนรก จบตอนที่ 15 แล้วนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปคือตอนที่ 16 นะฮะ ไม่อยากพลาดความสนุกตื่นเต้นในคลิปต่อๆไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะฮะ ขอบคุณหลายๆครับ